ได้เวลาแล้วพวกเรา
ชีต้าเครื่องตรวจจับผีอะพร้อมยัง
พร้อม พร้อมลุยทุกเมื่อ
น้องก็พร้อมเหมือนกัน นี่ไฟฉาย
เจ๊ก็เอามาและไฟฉาย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วอะ พวกเราก็ เตรียมตัวลุย
รับรองวันเนี้ย ได้เจอแน่
พวกเราวันนี้อ่ะถ้าเจออะไม่ต้องกลัวกันนะ
น้องอะ ไม่กลัวอยู่แล้ว
เฮียก็ไม่กลัวละตอนเนี้ย
พี่อ่ะก็สะกดไม่เป็นละไอ้คำว่ากลัวมันสะกดยังไง
อุ้ย โทษที ตกใจเหรอลูก
แม่ก็ถามได้ว่าตกใจกันหรือเปล่าแม่ไม่เห็นหรอทุกคนอ่ะแทบจะมุดกันอยู่ในล้อเดียวกันอยู่แล้วเนี่ย
ไหนบอกว่าไม่กลัวไง
ไม่ได้กลัวสักหน่อยตกใจเฉยๆ
ใช่ตกใจเฉยไม่ไม่ได้กลัวตกใจเฉย
พอดีมันหลุดมือลูก แล้วจะไปไหนกันเนี่ยดึกดื่นดื่นดื่น
โหแม่ทำให้เราตกใจเสียฟอร์มมาเลยคนเราอ่ะกำลังจะไปส่องผีแม่
ใช่แม่ใช่
ฮะจะไปส่องผีกันขี้กลัวกันขนาดเนี้ยนะยังจะไปอีกเหรอ
ใครกลัวแม่ไม่มี
ใช่แม่พวกเราไม่มีใครขี้กลัวหรอก
ใช่แม่
คำว่ากลัวพวกเราอะสะกดไม่เป็น
อ่าตามบายแล้วจะไปส่องที่ไหนกันเนี่ย
ไม่ไกลหรอกแม่แถวๆนี้แหละ
ใช่แม่ เจอตรงไหนอะก็ส่องงั้นแหละใช่ไหมพวกเรา
ใช่
ฮะโอเคโอเคโอเค ขอให้เจอแล้วกันเชิญไป
งั้นพวกเราไปแล้วนะแม่ โอ้ โหแม่
อุ้ยหลุดมือลูกโทษทีโทษทีไปเถอะไปเถอะ
เสียทรงหมดเลย พวกเราไปดีกว่า
แม่เนี่ย
ไป
เอาไงพวกเรา ไปทางไหนกันดีทางนี้ หรือทางนู้น
ไปทางนู้นดีกว่า
อืมคิดเหมือนกันเลย
ไป ตามมาตามมา
ตกใจอะไรชีต้า
นั่นดิตกใจเลยอ่ะสะดุ้งหมดเลย
เจออะไรเหรอเฮียถึงตกใจอ่ะ
จะจะจำรถผีสิงได้ปะ
จะขยับไปไหนแล้ว
แบบเออมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
นั่นดิ เมื่อวานอ่ะเขาเดินผ่านไปอ่ะยังเห็นมันอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะ
หรือว่ามันกลับบ้านมาเองได้
เฮ้ยมันจะเฮี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเมื่อกี้ไหนบอกว่าไม่กลัวกันไง
ใครกลัวไม่มี
อืมไม่มี
ไม่ได้กลัว
ถ้าไม่กลัว ไปสำรวจกันไหม
ไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ไปดิ ไปเลยไปด้วยกันเนี่ยไป
ไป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 
ไปดิ
พวกพวกเรามาสำรวจดูใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่ไม่กลัวไม่กลัว
เป็นไงชีต้า มีวี่แววของวิญญาณบ้างไหม
เต็มแม็ก
โอ้ย รถคันนี้นี่เฮี้ยนจริงๆเลย
พวกเราไปส่องข้างหลังกันบ้างไหม
ทุกคน ไม่อยากจะบอกเลยนะ แต่มันเต็มแม็กเลยอะ
ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
น้องก็ได้ยิน
เอาเราไปขิงทำไรอ่ะรีบมาเอาเร็ว
เดี๋ยวพวกเราเขาเห็นอะไรแวบๆอ่ะ
น้ำขิงอะไร
มานี่เร็ว เขาเห็นตัวอะไรอ่ะ
ผีหรือเปล่าหิน
เฮ้ย เอ้าหมา
หอเสียงเมื่อกี้หมาตัวนี้แน่เลยเอาสลอนเลย
ช่วยมันดิรออะไรอ่ะ
ไป
มานี่มา
มานี่มานี่
มันขึ้นไม่ได้ไงเนี่ย
มานี่ อึบ
อุ้มมันมา
โหเอาสลอนเลยนึกว่าผีหลอก
นั่นดิ ป่ะพวกเรากลับกันเถอะเดี๋ยวแม่เป็นห่วง
อืม โถเอ้ยนึกว่าเจอผีที่ไหนได้หมาจิ๋ว
กลับกันเถอะเดี๋ยวเขามาล่าหมากันวันหลังอ่ะ
ได้
ป่ะ
ทุกคนใครถึงคนสุดท้ายโดนผีหลอก